เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Infected กันใน part ที่ 17 แล้วนะครับ โอเคครับก็หลังจากที่ part ที่ 16 ผมได้ทำไอ้เครื่องขุดแร่ทิ้งไว้1เครื่องนะแล้วผมก็ได้ทำการเอาไปไว้ในถ้ำเรียบร้อยนะแล้วก็ไอ้ถ้ำตรงนู้นมันขุดได้แค่ไอ้แร่ copper นะครับ แล้วก็ไปได้อ่านคอมเมนต์อีกพอดีนะครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับก็เพิ่งรู้ว่า ไอ้พื้นที่นะครับของถ้ำแต่ละพื้นที่นะครับ มันจะมีแร่อยู่ต่างกันก็คือไอ้พื้นที่สีเขียวเอ้ยไม่ใช่สีเขียวจะเป็นแร่ copper นะครับเขาบอกไว้แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนจะเป็นไอ้แร่อลูมิเนียมผมเพิ่งรู้ไอ้แร่ชื่อไอ้แร่นี้นะฮะไอ้แร่ตัวไหนไอ้เนี่ยไอ้ เหลืองๆนะคืออลูมิเนียม แล้วก็ไอ้พื้นที่น้ำตาลเข้มจะเป็นแร่โคบอลต์นะฮะก็คือไอ้แร่ที่ใช้ทำเครื่องไฟฟ้าต่างๆนะฮะไอ้แร่นั้นคือสำคัญ <laughs> คือ ผมว่ากะว่าจะทำไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วแต่ ไปดูว่าไอ้แร่โคบอลต์มันใช้เยอะนะครับกับไอ้พวกเครื่องไฟฟ้า แล้วไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็เอาไว้ก่อนนะภารกิจในครั้งนี้ก็คือ นี่ฮะ เราจะเอาแร่เหล็กพวกนี้ไปทำการ ลงเหมืองนะฮะก็จะไปทำการขุดแต่ขั้นแรก คือไอ้ เครื่องขุดมันใช้ ไอรอนนะฮะ18ก้อนก็2กล่อง โอเคกล่องแรกไปเลยแล้วก็จะมีไม้แพงกับตะปูอีกอ๋อ คือประเด็นมันตรงนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวแป๊บ มาตัวเดียวเหรอ อ๋อคือทุกทีฮะเปิดคลิปมาทำไมมันต้องเจอไอ้ตัวพวกนี้ด้วยเลย <laughs> เจอได้ทุกวี่ทุกวัน โอเคกล่องแรก ก็จะทำสักกี่เครื่องนี่อ่ะ พื้นที่ที่ผมดูไว้นะครับก็จะมีประมาณนี้เอาแบบเนี่ยไอ้สีน้ำตาลอ่อน ก็จะตรงนี้นะฮะไอ้น้ำตาลเข้มโอเคก็เอาขอบพื้นที่ใกล้บ้านดีกว่า แล้วคือตามจริงจะไปข้างบนนะแต่มันเป็นไอ้พื้นที่สีเขียวคือทุ่งหญ้านั่นเองครับก็คือเราไม่เอา แล้วก็เขาบอกด้วยว่าไอ้แร่เหล็กมันจะหาได้จากไอ้ลานกว้างที่มันเป็นก้อนหินเยอะๆเช่นไอ้ตรงนี้มั้งผมว่าตรงนี้ก็เคยมีก้อนหินนะแต่โอ้โหผมทุบทิ้งไปหมดแล้ว <laughs> ทุบแล้วมันไม่เกิดมาด้วยไง โอเค2กล่องนี้น่าจะพอ เดี๋ยวโก้ ต้องทำตะปูไปด้วยสิ2ชุดตะปูมีเป้า โอเคตะปูมีไม่ต้องทำเพราะตะปูมันใช้แค่8นะฮะอย่างละ8แล้วก็ไม้แพงใช่ปะ โอเค8แล้วก็ไม้แพง8ก็16ก็เดี๋ยวเอากล่องไปด้วยเลย โอเคกล่องนี้มา เดี๋ยวแนวฮะเรามีอยู่ ไหนอะเมื่อกี้เห็นแวบๆอ๋อน่าจะเป็นในบ้าน อ่ะกล่องนี้ฮะไป โอเคเรียบร้อยฮะแล้วก็หาไม้แพงใส่16อ่ะ คือจริงเราแบกไปได้นะไม้แพง16แล้วก็ <laughs> ตะปูเองจิ๊บจิ๊บแล้วก็นี่ฮะน้ำมันที่เราจกไปเอาไปแค่นี้ก็พอฮะมันใส่แค่8อัน เดี๋ยวไป5โอเค ตอนนี้ใกล้มืดจังเนี่ย โอเคยังไม่มืดฮะเดี๋ยวเราจะไปรองกันเลย บ้านทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย อาหารนู่นนี่นั่นมี โอเคครับมาแบบนี้แล้วแวะไปดูไอ้ถ้ำนี้ด้วยเลยแล้วกันนะฮะว่ามันจะได้แค่ได้ hopper จริงไหมคือ ตอนที่ผมค่อยไปดูล่าสุดก็คือ ได้แต่ hopper นะฮะ โอเคจอด ดับลงเครื่องไป หลอนนึกว่ามีซอมบี้ โอเคไปดูกันนะฮะว่ามันจะมีเร่ให้ลงไหม เย้2ก้อนเอง น้ำมันยังพอเหลืออยู่นะฮะโอเค งั้นแบ่งมาให้เขาด้วย1อัน ว้าเรียบร้อยไปฮะไปลงเหมืองต่อ มาโอเคครับทำแห่งแรกมาแล้ว มาแล้วจ้าโอ้เบรกเบรก ไปก่อน โอเคลงฮะอยู่แรกได้มาแล้ว กล่องไปด้วยเลยนะฮะไปวางไว้แล้ว <laughs> นี่เราจะไม่เอาเข้าไปลึกนะเอาไปใกล้ๆก็พอ โอเคประมาณนี้ฮะ ขุดตรงนี้ก็ได้อะ โอเควางเครื่องเลย โอเคเอากล่องออกนอก พามเรียบร้อย เดี๋ยวลองขุดแร่พวกนี้ดิเผื่อมันจะมีแร่ แบบไม่ใช่แค่แร่ขุดอะ คือนอกจากไอ้ถ้ำนู้นแล้วก็มีแค่ถ้ำนี้ที่แบบ เหมือนเดิมฮะขุดยังไงก็ได้แค่ไอ้พวก ไอรอนอย่างเดียวนะ หมดใช้เครื่องขุดอะ โอเคได้แล้วนี่ก็เอาฮะ มา ครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาคืน2ก้อนเพราะมันมี เย็ดโอ้โหหนักด้วยวางไปเร็วๆ พับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันอีกทีหลังอันนี้น้ำมันนี้ใส่เสียนโอเค start on เรียบร้อยฮะแล้วก็รอ อีก โอเคเก็บตรงนี้ไปด้วย <laughs> ไปฮะมุ่งหน้าไปอีกเมืองต่อไป เฮ้ยมันใกล้มืดหรือมันฝนจะตกวันนี้ คือเพิ่งตื่นนอนเองโอ้ฝนตก <laughs> ตกใจ นึกว่ามันจะมืด เพิ่งนอนแล้วก็ ตื่นแล้วก็มาทำคลิปเลยอ๋อ ไอ้ถ้ำที่ต่อไปมันอยู่ประมาณนี้ไม่ใช่เหรอ เห็นละเห็นละ นี่ถ้ำต่อไปฮะ ทำในพื้นที่สีน้ำตาลอ่อนนะ ได้ปะ ไปเพิ่งร้อง นี่ฮะมันน่าจะเป็นแบบนี้นะอันนี้น้ำตาลอ่อนนี่น้ำตาลเข้มโอเค เข้มไม่เข้มไม่รู้แต่เราวางคนละพื้นที่มันน่าจะได้ หยิบกล่องมาด้วยเลย ไปฮะจะได้ไม่ต้องวิ่งออกไปออกมา คือมันแบกหนักอยู่แล้วไง เฮ้ยแต่ถ้ำนี้แบบรู้สึกเป็นใหญ่ๆแฮะ น่ากลัวพิเศษเว้ย <laughs> เป็นน่ากลัวน่ากลัวเว้ย จะมีตัวอะไรโผล่มาเลยแล้วกัน โอเคอันนี้วางตรงนี้ไปฮะ ครบ วางไปแล้วก็คือ2อัน เผื่อได้ไปทำไอ้แร่ที่บ้านอีกอ๋อที่ขุดแร่นะฮะ พับ เรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมฮะน้ำมันเรา น้ำมันในตัวนี้ผลิตไม่ยากนะใช้ พวกขยะมูลฝอยที่แบบเราไม่ใช้นั่นเอง โอเคฮะมาทั้งทีขอหน่อยขอหน่อย <laughs> เพื่อจะได้ไอรอน โอเคไม่ได้เหมือนเดิมนะขุดยากเหมือนเดิม ก็เขาบอกว่ามันไม่สามารถขุดได้จากไอ้พวกนี้ไงไอ้แร่พิเศษอะ โอเคงั้นเราถามด้วยเลย <laughs> อ่ะแล้วก็ที่เขาบอกว่าลานกว้างแล้วมีหินเยอะๆผมว่าน่าจะเป็นไอ้สถานที่แบบนี้มั้งไม่ใช่ ไม่ใช่แบบที่บ้านเราอะ ว่าน่าจะใช่นะ คือมันสามารถขุดแร่หินได้จากไอ้แร่เหล็กได้จากพวกนี้ ไม่แน่นะอาจจะทำเผื่อไว้ก็ได้ ไอ้ที่บ้านเคยลองขุดแล้วไงเมื่อตอนได้ทำนะฮะแต่มันได้แค่หิน แล้วอีกอย่างคือไอ้แร่พวกนี้มันสุ่มให้ ก็เลยโคตรเซ็งเลยนะ มันน่าจะแบบขุดแล้วขุดได้เลยไม่ต้องแบบมาทรงมาสุ่มนะฮะ โอ้โหเสียเวลาไปฟรีๆเลย โอเคครับเรียบร้อยนะครับกับการวางไอ้เครื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังว่ามันจะได้แร่อะไรบ้างนะในแต่ละพื้นที่ที่ผมไปวาง <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที เอาละคือจะบอกว่าตอนนี้ต้องกลับมาถึงบ้านแล้วหมีมารอต้อนรับที่บ้านเลยเดี๋ยวลงลงลงแล้ววิ่งลงแล้ววิ่งลงแล้ววิ่งจะเอาใช่ไหมปรีหมี มาดิ มาดิสู้กับหมีอ่ะเอาดิเอาดิ อาจ้า เอาดิมาแล้วต้อนรับเลยนะ รู้จักเปล่าเองมาที่นี่อ๋อ เป็นท่าทีดีของเราเลยนะฮะเอาโอเคครับแต่มีมาอย่างนี้แล้วก็คือ มันต้องมีฮะมันต้องมีสูตรทำกับข้าวเรา โอเคทำแหละมาเลย มาได้สุกเวลาพอดีเลย <laughs> ต้องการเนื้ออยู่พอดีนะครับแล้วก็ว่าตอนแรกก็ว่าจะไปล่าสัตว์แล้วนะฮะพี่หมีมาพอดีโอเคฮะมันเลิกยามมันเลิกงามยามดี <laughs> ไปเก็บหนังก่อนถูกด้วยโอเค มาฮะมาทำให้เนื้อก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียถ้าเราอะไรเสียโอ้ยไอพวกเนื้อปลาลืมกิน ไม่เป็นไรฮะ เอาเป็นไอ้นี่พอดี เอาไปไว้ทำน้ำมัน โอ้โห ลืมกินเลยฮะหมดอะเอาไอ้เครื่องขุดไปวางโอเคไอ้โก้อย่าลืมฮะแล่เนื้อแล้วก็อย่าลืมรักเนื้อรักตัวด้วย โอเค เฮ้ย เอาไอ้นี้ ทำไว้ตั้งแต่ตอนนู้นลืมเอาเลยดิ <laughs> เย็ดเจ้โอ้ชิบหายเลย พอดีเลยฮะกินสองอันพร้อมกันมันจะได้ไอ้นี้เยอะๆไม่ใช่มันเสียแล้วนะ <laughs> เสียนี่แย่นะเฮ้ย โอเคพวกนี้มันยังแบบได้นานอยู่โอเค จุดไปฮะน้ำมียัง น้ำยังไม่มีฮะ นี่แล้วก็ไอ้ถังน้ำนะผมก็ได้ทำมา สองถังที่เรียบร้อยไอ้ถังเล็กเอาไปเลย <laughs> มันใช้ยากนะฮะถังเล็กมันก็จะเต็มอ่ะ เดี๋ยวไอ้ขยะมูลฝอยไปไหน เขี่ยขยะมูลฝอยแล้วเนื้อพวกนี้ก็ไปตากฮะ นี่ มาก่อน ไอ้เนื้อตากดีนะคือแบบ มันอยู่ได้นานแล้วก็กลัวมันจะตากเสร็จนะฮะ มันจะได้แบบกินช้ากินยากด้วยนะฮะนี่16-15 ชั่วโมงโอ้โหโคตรนานแล้วก็ กินไปฮะ แล้วก็นะฮะ ตอนนี้ผมว่าจะไปล่าไอ้จระเข้นะ ไอ้สัตว์ จระเข้มันหาง่ายสุดไง <laughs> คือสัตว์จำพวกอื่นมันหายากมันหาไม่ค่อยจะเจอคือจระเข้ไปที่บ่อเราก็ได้เลยนะฮะ คือไม่ใช่อะไรคือจะมาเอาตับจะได้ตับนะฮะเพื่อจะมาทำนี่ฮะไอซุปที่ว่านั่นแหละ พอเราจะฟื้นฟู HP ก่อนคือตอนนี้เหลือ94คือมันก็ไม่ลดเยอะหรอกนะแต่อยากให้มันเต็มร้อยไว้ก่อนไง <laughs> ก็ตายเยอะนะฮะช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคย่างเนื้อไอ้นี้รอเลยแล้วกัน ง่าจะได้ไม่เสียเที่ยวนะฮะ น้ำต้มได้แล้วก็เก็บมา โอเคการจะไปต่อกรกับไอ้เจ้าจระเข้นะ ว่าหอกมันไม่ไหว <laughs> มันต้องใช้ธนูแล้วแหละหรือแม่งก็ต้องใช้หน้าไม้ คือตอนนี้มีตัว advance สามารถ craft ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะฮะในตัวผม เดี๋ยวไปดูก่อนว่าไอ้เราจะใช้อะไรดี อันไหนที่มันใช้ง่ายแล้วก็ craft ง่ายนะผมชอบนั้นแหละ <laughs> อันนี้ iron flag ใช้ทำไอ้ ลูกดอก หน้าไม้นะฮะ แล้วหน้าไม้นี่ใช้ steel หน้าไม้ทำไม่ยากโอเค อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ของที่มันพังแล้วมันซ่อมได้ไหมคือผมเห็นไอ้กล่องเนี้ยไอ้ มันใช้ที่ซ่อมไหมเอาเฮ้ย ทำไม่ได้หรอเออทำได้คือมันใช้ตะปูหนึ่งแล้วก็ไม้แพงหนึ่ง ครับได้จากไอ้ตัวธรรมดาตะปูหนึ่ง มันใช้ที่ซ่อมของไหมหรือมันเป็น ไอ้ที่เก็บของมันชื่อมันเหมือน เมียคิดใน 7 Days to Die นะครับคือมันใช้ซ่อมของไง คือผมก็เลยสงสัยก็เลยต้องมาดูนะฮะ ต้องทำดู อ่ะได้มาแล้วหนึ่งกล่อง ก็คือใช้ยังไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว แปลนมายึดเช่มันเป็น AI เหรอซ่อมของ AI อ๋อสุดท้าย ผมก็คิดเองหรือเองดูดิมันเป็นของ AI นะฮะใช้ที่ซ่อมของ เขียนบอกอยู่ AI โอเค AI อ๋อเดี๋ยว เยอะ มาดิครับ โอ้ยเดี๋ยวมาเป็นฝูงเลยโอ้โหกองทัพเลยไปนั่น มาดิมาทดสอบโซโนฮะหน่อย ไอ้ตัวเล็กจิ๊บจิ๊บฮะ ไอ้ตัวใหญ่สิจิ๊บจิ๊บ โอ้โหมาสองกลุ่มเลยเว้ย <laughs> เอาดีมาดิครับ ได้บวนอะตรงเนี้ย เอาละของที่ต้องทำหน้าไม้นะผมว่าหน้าไม้มันน่าจะใช้ดีกว่าธนู หน้าไม้ใช้อะไร firewood 1แล้วก็เชือก5แล้วก็ steel ingot steel เรามีอยู่ นี่ฮะ1ก้อน เชือก5ใช่เปล่าเชือก5เราก็มีแบ่งมา โอเคแล้วก็ firewood 1แท่ง ปั๊บ เป็น craft ได้ที่น่าจะเป็นตัวนี้นะ ไม่ได้ดูอีกแล้ว หน้าไม้เอา ช่องเต็มฮะอาวุธเราต้องเอาออก ความเดี๋ยว ไอซองธนูคำไม่ยาก อย่าไปตกใจสิตกใจทำไม <laughs> โอเค นี่ มีสถานะเสื่อมสภาพ reload ได้ด้วยนะฮะแต่เอ้ยเดี๋ยวมันเอา ลูกธนูธรรมดาใช้ยิงไม่ได้หรอเนี่ยมีตั้ง27 reload ไม่ได้ <laughs> มันต้องเป็นของมันเอง โอเคช่างฮะ2เชือก2โอเค ง่าเรียบร้อยฮะ นี่ไง โอเค ถ้าเอานี้มาใส่ล่ะ ได้ปะ ก็ใส่ได้นะแต่ไม่รู้ reload ได้ปะไม่ใช่นะ <laughs> โอเคได้นะไม้แล้วก็ที่เหลือก็แค่ลูกมันนะ ว่าลูกมันน่าจะกลับเอากลับมาใช้ได้ไหมคือเราต้องคาบสักไม่ต้องเยอะ <laughs> เอาคาบไปพอไข่ จระเข้พอนะมันน่าจะแรง iron fat 2แล้วก็ขนนก1 stick 1ก็ประมาณ10คาบไปสัก10หยิบไปแล้วก็ไปใส่ในซองธนูเรา เอา เฮ้ย หรือไอ้หน้าไม้มัน อยู่ในกระเป๋าเหรอ เย็ดแค่ใช่ด้วย มันไม่ต้องใส่ซองไอ้นี่แล้วครับปะเพื่อ ช่างเหอะนะอย่างน้อยก็มีติดตัวไว้เผื่ออยากเล่นธนูแล้วกลับมาใช้ธนูในประมาณนี้นี่ ผมว่านะฮะ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ถ้าจะไปล่าจระเข้ใช่ไหมเราต้องทำเกาะไปเยอะๆนะฮะเพราะว่าไอ้จระเข้มันจะแบบกัดโคตรจะแบบแรงมากนะฮะแล้วซึ่งตอนนี้ในตัวผมมีเกาะแค่ชิ้นเดียวนะฮะอยากทำเพิ่มก็จะมีเกาะขานะครับกับรองเท้าอันนั้นมันจะบวกเกาะโอเคงั้นเรามาทำกันเลย โอเคผ้าก๊อตเราครบแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ครบเรียบร้อย เดี๋ยวมาทำไอ้เดี๋ยวชิ้นแรก ดูอยู่นะแต่ลืมชิ้นแรกเดี๋ยวขอทำ สนับแข้งเลยนะฮะ ก๊อต5แล้วก็ cover 8โอเค ก๊อต5 cover 8ก็หายขึ้นโอเค มา ก็ชิ้นต่อไป รองเท้านะครับ cover แล้วก็อย่างละ4โอเค เรียบร้อยฮะตอนนี้เราก็เต็มสูบเรียบร้อยเลยบอกเลย ใครหน้าไหนก็เอาเราไม่ลงนะฮะ อย่างเช่นซอมบี้นี่แบบไม่ต้องตามหานะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้ น่าเตรียมตัวหมดเลยเว้ย ผักเยอะ โอเคงั้นเก็บซอมบี้แต่นะโปเตโต้ปลูกไว้เพื่อทำให้ศัตรู เรายังไม่ได้กินนี่เลย กินไปฮะเพิ่มเลือดปิ้งปองโอ้ยังไม่เต็มปิ้งปองHP +1เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวผมมาดูไอ้แร่ที่เรา เอามาขุดไว้ดีกว่านะว่ามีอะไร ตอนแรกก็ว่าจะไปฟาร์มจระเข้นะแต่ ดูแล้วเวลาน่าจะไม่พอนะครับงั้นขอมาดูไอ้เครื่องขุดแร่ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวไว้นั้นเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังนะ จริงด้วยนะฮะ นี่เราได้แร่ใหม่แล้วแร่โคบอลต์ โอเคฮะเหมืองอันที่2ไปดูกัน ว่าจะได้แร่อลูมิเนียมไหมไอ้ ถ้ำตรงนี้มันเป็น น้ำตาลอ่อนนะฮะไปเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมเอาน้ำมันใส่ไหม เอ้า โอ้ไอ้นี่ลืมกดขุด ชิบหายเลย <laughs> โอ้โห มาดูทั้งทีนะฮะอ้าวแร่ไม่ขึ้น โอเคนะผมว่าน่าจะเป็นตามที่คอมเมนต์เขาบอกไว้แหละนะว่าไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมเพราะไอ้เมื่อกี้ยังเป็นแร่โคบอลต์เลย โอเคครับ ก็สรุปตอนแรกกะว่าทำน้ำไม้แล้วก็ไปล่าไอ้จระเข้แล้วแต่ดูทรงแล้วเวลาผมไม่น่าจะมีพอนะครับก็เอาละก็สำหรับ The Infected ใน part นี้นะผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ